หิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาของกินอร่อยอร่อยบอกเลยนะเมนูนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันที่ไหนแล้วหาทานยากด้วยติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง อ่าคุณจูด้ง
ครับ
พอเดาออกไหมว่านี่คือเมนูอะไรครับเห็นเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมดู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 เอ๊ะตะไคร้
เฮ้ยอะไรอะ เหมือนทอดมันเหรอ?
เออตอนแรกเลยนึกเหมือนผมเลยทอดมันหรือเปล่าเพราะเวลาหน้าตามันย่างออกมาแล้วมันคล้ายๆแฮะแต่ผมนึกถึงอีกหนึ่งเมนูครับ
เออ ใช่เปล่าอะ? เออ คืออะไรครับ?
กุ้งพันอ้อย
อ๋อ
คุณเคยทานไหมอาหารเวียดนาม
ยังเลยครับ กุ้งพันอ้อย
เออทำไมต้องพูดเบาๆหรือพูดดังๆสิ
<chuckles> เคยแต่พันลำ
<laughs> ไม่เคยทานก็ไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> เรื่องของเรื่องดูมันมันคล้าย
อ๋อ
แต่เห็นแล้วเนี่ยก็ดูน่ากินน่าทานงั้นบอกเลยนี่คือเมนูไก่ตะไคร้
ว้าว
เหมือนกับว่าเป็นไก่สับที่เอามาทำแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าไก่ที่แบบมาปรุงรสหน่อย
โอ้โฮ
แล้วมาปั้นเป็นก้อนๆห่อกับต้นตะไคร้แบบนี้
อ๋อ
แล้วเอามาย่าง
อุ๊ย
ย่างให้ได้แบบสุกพอดีกลิ่นมันจะหอมหวนชวนรับประทานขายแพงไหมอะ
แพงเท่าไร
ไม้ละสิบบาท
เฮ้ย สิบ บาทเอง
จริงๆนี่เคี้ยวยันตะไคร้ได้เลยนะเขาบอก
เฮ้ย โอ้โฮ
<laughs> เอาไปลองชิมกันได้นะครับกับร้านนี้ชื่อเก๋ๆฮะชื่อร้านว่าเฮ้ย
ฮะ
ไก่ตะไคร้
เฮ้ย
<laughs> จริงๆชื่อร้านเขาเฮ้ยไก่ตะไคร้นะครับเป็นร้านของพี่สาวคนสวยคนนี้นี่แหละครับขายเฉพาะวันเสาร์
เฮ้ย เออ
สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือสองทุ่มที่ตลาดนัดเลี่ยงเมืองหรือว่าตลาดนัดหน้าวังซอยแปดแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครขอบคุณภาพนี้ก่อนด้วยจาก TikTok ของโมมากิน Channel นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ